ขอต้อนรับสู่หมอภทร Podcast Talk ความรู้สุขภาพลึกและฟรีมีที่นี่
สวัสดีครับ เทรนด์ดูแลสุขภาพให้อายุยืนยาวเนี่ย ตอนนี้กำลังมาแรงมากๆเลยใช่ไหมครับ แต่เอ๊ะ เคยคิดกันเล่นๆไหมว่า การที่เราพยายามตรวจหาโรคทุกอย่างเลยเนี่ย มันอาจจะกำลังทำให้เราป่วยมากขึ้นโดยไม่จำเป็นหรือเปล่า วันนี้เราจะมาเจาะลึกปริศนานี้กันครับ คือมันมีแนวคิดทางวิศวกรรมที่เจ๋งมากเลยนะครับ เขาบอกว่าชิ้นส่วนที่ดีที่สุดก็คือการไม่มีชิ้นส่วน ฟังดูแปลกๆใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราลองเอามาใช้กับการแพทย์เนี่ย มันก็อาจจะหมายความว่าบางทีการตรวจที่ดีที่สุดก็คือการไม่ตรวจนั่นเองครับ แล้วก็การรักษาที่ดีที่สุดก็คือการต้องไม่ต้องไปทำอะไรที่ไม่จำเป็น อ่ะแต่ทีนี้มันก็มีคำถามตัวโตๆขึ้นมาเลยว่า ถ้าหลักการน้อยแต่มากมันดีขนาดนั้น แล้วทำไมเทรนด์เรื่องอายุยืนสมัยนี้ ถึงได้ผลักดันให้เราทำทุกอย่างกันล่ะครับ พวกคลินิกชะลอวัยต่างๆ เนี่ยเสนอแพ็กเกจตรวจแบบละเอียดยิบเลย มันดูขัดกันเองแบบสุดๆ เลยใช่ไหมครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นนะครับ เราลองไปดูเรื่องจริงที่เคยเกิดขึ้นกันดีกว่า เรื่องปริศนามะเร็งในเกาหลีใต้ครับ ย้อนกลับไปตอนปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะครับ ตอนนั้นเนี่ยอัตราการเจอมะเร็งต่อมไทรอยด์ในเกาหลีใต้ อยู่ที่ประมาณ หกจุดสาม คนต่อประชากรแสนคนก็จำตัวเลขนี้ไว้ก่อนนะครับ แต่พอเวลาผ่านไปแค่ สิบ ปี แค่ สิบ ปีเองนะครับ ในปี สองพันเก้า ตัวเลขนี้กลับพุ่งพรวดไปถึงเกือบ สี่สิบแปด คนต่อประชากรแสนคน โห เพิ่มขึ้นมา เจ็ด เท่าเลยนะครับ คำถามคือมันเกิดอะไรขึ้น อยู่ๆ ก็มีการระบาดของมะเร็งครั้งใหญ่ในเกาหลีใต้อย่างนั้นหรอ และนี่แหละครับคือจุดพีคของเรื่อง มันไม่ใช่การระบาดของมะเร็งครับ แต่มันคือการระบาดของการวินิจฉัยต่างหาก เรื่องของเรื่องก็คือ รัฐบาลเขามีโครงการตรวจคัดกรองที่ใช้อัลตราซาวด์กันอย่างกว้างขวางมาก มันก็เลยไปเจอเอามะเร็งที่มันซ่อนอยู่ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นชนิดที่ไม่เคยแสดงอาการอะไรเลย แค่นั้นเองครับ ทีนี้ลองมาดูข้อมูลที่มันชวนอึ้งกันหน่อยนะครับ ดูกราฟแท่งนี้สิครับ แท่งทางซ้ายเนี่ยคือจำนวนการวินิจฉัยที่พุ่งสูงขึ้นปรี๊ดเจ็ดเท่าเลยนะคะ แต่พอหันไปดูแท่งขวา อัตราการเสียชีวิตแทบไม่กระดิกเลยครับ มันแปลว่าอะไร ก็แปลว่าการตรวจเจอมากขึ้นเนี่ยไม่ได้ช่วยให้คนรอดชีวิตเพิ่มขึ้นเลยแม้แต่น้อย ปรากฏการณ์แบบนี้แหละครับ ที่ทางการแพทย์เขาเรียกว่ากับดักของการวินิจฉัยเกินจำเป็น หรือ overdiagnosis คำว่าการวินิจฉัยเกินจำเป็น หรือ overdiagnosis เนี่ยนะครับ มันคือการที่เราไปตรวจเจอโรค ที่จริง ๆ แล้วถ้าปล่อยทิ้งไว้เฉยๆ มันก็จะไม่แสดงอาการหรือทำอันตรายอะไรกับเจ้าของร่างกายเลยตลอดชีวิตของเขา ซึ่งมะเร็งต่อมไทรอยด์ส่วนใหญ่ที่เจอในเกาหลีใต้ตอนนั้น ก็เป็นแบบนี้เลยครับ คือมันโตช้ามาก ช้าจนไม่เป็นอันตราย แล้วพอวินิจฉัยเยอะขึ้น ผลที่ตามมาคืออะไร ก็ดูตัวเลขในตารางนี้สิครับจำนวนการผ่าตัดต่อมไทรอยด์พุ่งจากประมาณ หนึ่งพัน เคส กลายเป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เคสในเวลาแค่ สิบ กว่าปี และที่น่าเศร้าก็คือ การผ่าตัดส่วนใหญ่นั้น มันคือการผ่าตัดที่ไม่จำเป็นเลยครับ ประเด็นที่สำคัญมาก ๆ เลยก็คือ การผ่าตัดที่ไม่จำเป็นเนี่ย มันไม่ใช่แค่ว่าไม่มีประโยชน์นะ แต่มันมาพร้อมกับความเสี่ยงจริง ๆ ครับ ไม่ว่าจะเป็นเส้นประสาทที่ควบคุมการพูด การกลืนอาจจะเสียหายได้ ไหนจะเสี่ยงติดเชื้อ เสี่ยงเสียเลือดอีก ทั้งหมดนี้คืออันตรายที่คนไข้ต้องเจอ โดยที่ไม่ได้ประโยชน์อะไรทางการแพทย์กลับมาเลย โอเค เรื่องที่เกาหลีใต้นี่ก็ผ่านมาสักพักแล้วนะครับ แล้วมันมาเกี่ยวกับเทรนด์สุขภาพในปัจจุบันได้ยังไง ก็เพราะว่าทุกวันนี้คลินิกชะลอวัยต่างๆ เนี่ยเขาให้คำสัญญาสวยหรูมากเลยครับว่า จะตรวจเจอความผิดปกติก่อนที่มันจะสายเกินไป โดยใช้เครื่องมือสุดล้ำอย่างการสแกน เอ็ม อาร์ ไอ ทั่วร่างกาย ฟังดูดีมากเลยใช่ไหมครับ แต่ตรรกะเบื้องหลังเนี่ยมันเหมือนกับเคสที่เกาหลีใต้เป๊ะๆเลยครับ ปัญหาก็คือ พอเราเอาเครื่องมือที่มันละเอียดมากๆ อย่าง เอ็ม อาร์ ไอ ไปสแกนคนสุขภาพดี ที่ไม่มีอาการอะไรเลยเนี่ย สิ่งที่มักจะเจอไม่ใช่มะเร็งร้ายแรงหรอกครับ แต่เป็นสิ่งที่เรียกว่า incidental findings หรือสิ่งตรวจพบโดยบังเอิญ มันคือความผิดปกติเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่อาจจะไม่มีอันตรายอะไรเลยก็ได้ แต่เชื่อไหมครับว่ามันเจอบ่อยมาก ประมาณ ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ของการสแกนเลยนะ และพอเราไปเจอไอ้เจ้าสิ่งตรวจพบโดยบังเอิญนี่แหละครับ มันจะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งที่เรียกว่าวงจรแห่งผลเสีย ในศัพท์การแพทย์เขาจะเรียกว่า cascade of care ครับ ถ้าจะให้อธิบายง่ายๆ มันก็คือสถานการณ์ที่การตรวจแค่ครั้งเดียวเนี่ย มันไปจุดชนวนให้เกิดปฏิกิริยาลูกโซ่ทำให้ต้องตรวจเพิ่ม ต้องทำหัตถการเพิ่ม แล้วก็ต้องเจอกับความเสี่ยงเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ แบบไม่จบไม่สิ้น ภาพนี้อธิบายได้ชัดเจนมากเลยครับ มันเหมือนโดมิโนที่ล้มต่อๆกันไปไม่หยุด เริ่มจากการไปสแกนเพื่อป้องกันโรค แล้วก็ดันไปเจอจุดเล็กๆ ที่น่าสงสัย ซึ่งนำไปสู่การตรวจเพิ่มอีกสารพัด และสุดท้ายอาจจะจบลงด้วยการทำหัตถการที่มีความเสี่ยงสูง อย่างการตัดชิ้นเนื้อไปตรวจ ทั้งทั้งที่เอาเข้าจริงแล้ว ไอ้จุดที่เจอตอนแรกมันอาจจะไม่มีอะไรเลยก็ได้ แล้วเรื่องนี้ไม่ใช่ว่าเราคิดกันไปเองนะครับ คือผู้เชี่ยวชาญเขากังวลกันมานานมากแล้ว อย่างวิทยาลัยรังสีวิทยาแห่งอเมริกาเนี่ย ออกแถลงการณ์ชัดเจนตั้งแต่ปี สองพันสาม แล้วนะครับว่า ยังไม่มีหลักฐานที่พิสูจน์ได้เลยว่าการสแกนร่างกายทั้งหมดมันจะคุ้มค่า หรือช่วยยืดอายุขัยได้จริง เพราะความเสี่ยงที่จะนำไปสู่การตรวจรักษาที่ไม่จำเป็น มันสูงกว่าประโยชน์ที่อาจจะได้รับครับ ปัญหานี้ไม่ได้มีแค่เรื่องการสแกน เอ็ม อาร์ ไอ อย่างเดียวนะครับ การตรวจคัดกรองมะเร็งต่อมลูกหมากก็เป็นอีกตัวอย่างคลาสสิกเลย คือมันอาจจะมีประโยชน์อยู่บ้างสำหรับผู้ชายในวัย ห้าสิบห้าถึงหกสิบเก้า ปี แต่ผลข้างเคียงจากการรักษานี่สิครับ มันมีความเสี่ยงสูงมาก ไม่ว่าจะเป็นภาวะหย่อนสมรรถภาพทางเพศ การกลั้นปัสสาวะไม่อยู่ หรือภาวะแทรกซ้อนจากการเจาะชิ้นเนื้อ ซึ่งเป็นเรื่องใหญ่ทั้งนั้นเลยครับ เอาล่ะ ฟังมาถึงตรงนี้หลายคนอาจจะเริ่มกลัวการตรวจสุขภาพไปเลย แล้วทางออกมันคืออะไรล่ะ คำตอบก็คือ การเลือกเดินในเส้นทางที่อิงตามหลักฐานทางการแพทย์ที่เชื่อถือได้ครับ หัวใจสำคัญที่สุดเลยก็คือการหาจุดสมดุลครับ คือเราต้องหลีกเลี่ยงความเสี่ยงจากปลายทั้งสองด้าน ด้านหนึ่งคือการดูแลน้อยเกินไป ก็คือการไม่ยอมไปตรวจในสิ่งที่มันพิสูจน์แล้วว่ามีประโยชน์จริง ๆ กับอีกด้านหนึ่งคือการดูแลมากเกินไป ก็คือการไปตรวจทุกอย่างจนสร้างผลเสียโดยไม่จำเป็น แล้วการตรวจอะไรบ้างล่ะ ที่เรียกว่ามีหลักฐานสนับสนุน ก็คือการตรวจคัดกรองที่ผ่านการวิจัยมาอย่างดีแล้วครับ ว่ามันคุ้มค่าจริง ๆ อย่างเช่น การตรวจมะเร็งเต้านม มะเร็งลำไส้ใหญ่ มะเร็งปากมดลูก หรือมะเร็งปอดสำหรับคนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงสูง รวมถึงการตรวจเลือดพื้นฐานที่สำคัญสำคัญ อย่างระดับไขมัน แอล ดี แอล ที่มันเชื่อมโยงกับโรคหัวใจชัดเจน พวกนี้คือสิ่งที่ควรทำครับ เห็นไหมครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยกุญแจสำคัญของการมีสุขภาพดีและอายุยืนยาว มันอาจจะไม่ใช่เทคโนโลยีการตรวจที่ล้ำที่สุด หรือแพงที่สุดเสมอไป แต่มันคือสิ่งพื้นฐานที่เราทุกคนรู้อยู่แก่ใจแล้ว นั่นก็คือการกินอาหารดีๆ การออกกำลังกายสม่ำเสมอ และการเลือกใช้การแพทย์ที่อิงตามหลักฐานที่พิสูจน์แล้ว ไม่ใช่การวิ่งตามทุกเทรนด์ที่ยังไม่มีใครบอกได้ว่าดีจริงหรือเปล่า เพราะฉะนั้นนะครับ ก่อนที่จะตัดสินใจไปตรวจอะไรเพิ่มเติม อาจจะลองหยุดแล้วถามตัวเองด้วยคำถามนี้ดูสักนิดนะครับว่า เมื่อเป็นเรื่องสุขภาพของเราแล้ว การมีข้อมูลที่มากขึ้น มันใช่คำตอบที่ดีกว่าเสมอไปจริงหรือ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลชุดนี้กันนะคะ วันนี้เรามีประเด็นที่แบบเออน่าสนใจมากๆ มาคุยกันค่ะเรื่องของคลินิกชะลอวัย longevity clinics เนี่ยแล้วก็การตรวจสุขภาพแบบละเอียดละเอียดเลยนะคะ ที่หลายคนก็เชื่อว่าเอ๊ะมันเป็นทางที่จะทำให้สุขภาพดีอายุยืนขึ้น อืม ฟังดูก็น่าสนใจมากๆนะคะ แต่เคยได้ยินไหมคะ แนวคิดทางวิศวกรรมที่เขาบอกว่าส่วนที่ดีที่สุดคือส่วนที่ไม่มี หรือว่ากระบวนการที่ดีที่สุดก็คือการไม่มีกระบวนการ มันทำให้ฉุกคิดเหมือนกันนะคะว่า เอ๊ะหรือแนวคิดนี้มันใช้กับการแพทย์ได้เหมือนกัน การตรวจที่ดีที่สุดเอ่ออาจจะเป็นการไม่ตรวจเลย
อืม เป็นมุมมองที่น่าสนใจนะครับ มันท้าทายความคิดเดิมๆของเราเลยนะ ที่ว่ายิ่งตรวจเยอะ ยิ่งรู้เร็ว ยิ่งดีเสมอ
ใช่ค่ะ วันนี้เราเลยอยากจะมาเอ่อสำรวจแนวคิดนี้กันให้ลึกขึ้นนะคะ ว่าการตรวจสุขภาพที่มากขึ้นเนี่ย มันไม่ได้แปลว่าผลลัพธ์ทางสุขภาพจะดีขึ้นเสมอไป แล้วบางทีเอ่ออาจจะนำไปสู่ผลเสียที่เราคาดไม่ถึงด้วยซ้ำเราจะมาคุยแคะข้อมูลกันค่ะ จากแหล่งข้อมูลที่เราได้รับมานะคะ ซึ่งเป็นข้อความถอดเสียงจากวิดีโอ YouTube ของดรแบรด สแตนฟิลด์คุณหมอที่เขาวิเคราะห์ข้อมูลสุขภาพเก่งๆอะค่ะ ลองมาดูกันค่ะว่าข้อมูลชุดนี้บอกอะไรเราบ้าง
ได้เลยครับ พร้อมครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ
โอเคค่ะ เรื่องแรกเลยนะคะที่ต้องหยิบมาคุยกันคือเรื่องที่เกิดขึ้นในเกาหลีใต้ค่ะ มันน่าทึ่งมาก คือหลังจากปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ยจำนวนผู้ป่วยที่วินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งต่อมไทรอยด์โอ้โห พุ่งสูงขึ้นแบบโอ้โหก้าวกระโดดเลย จากประมาณ หก คนนิด ๆ ต่อประชากรแสนคน กลายเป็นเกือบเกือบ สี่สิบแปด คนในปี สองพันเก้า เพิ่มขึ้นกว่า เจ็ด เท่า โห ฟังดูเหมือนโรคระบาดเลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับ ตอนแรกฟังดูก็คงคิดว่า เอ๊ะ มันต้องมีอะไรสักอย่างแน่ ๆ ที่ทำให้คนเกาหลีเป็นมะเร็งต่อมไทรอยด์เยอะขึ้นขนาดนั้น แต่พอไปดูจริง ๆ แล้วเนี่ยคำตอบมันอาจจะไม่ใช่แบบนั้นเสียทีเดียวครับ
เอาเหรอคะ แล้วมันคืออะไรล่ะคะ
สาเหตุหลักจริง ๆ เอ่อ มันคือการตรวจเจอมากขึ้นครับ
อ๋อ ตรวจเจอมากขึ้น
ครับ มันเกิดจากโครงการคัดกรองมะเร็งระดับชาติของเกาหลีใต้เลย เขาเอาเครื่องอัลตราซาวด์มาใช้ตรวจต่อมไทรอยด์กันเอ่อแพร่หลายมาก ทีนี้พอตรวจเยอะมันก็เลยไปเจอพวกก้อนหรือความผิดปกติเล็ก ๆ น้อยๆที่จริง ๆ มันอาจจะมีอยู่แล้วนะครับ แต่ว่ามันไม่เคยแสดงอาการอะไรเลย
อ๋อ เหมือนเราไปส่องไฟฉายในห้องมืดเลยเห็นฝุ่นที่ปกติมองไม่เห็นอะไรแบบนั้นเหรอคะ
ประมาณนั้นเลยครับ
แต่เดี๋ยวนะคะ ปกติเราก็เชื่อกันว่าการตรวจเจอมะเร็งเร็วๆเนี่ย มันคือเรื่องดีใช่ไหมคะ การที่ตรวจเจอมากขึ้นเนี่ยก็น่าจะทำให้รักษาทัน อัตราการตายน่าจะลดลงสิคะทำไมทำไมกรณีนี้ไม่เป็นแบบนั้นล่ะคะ
นั่นแหละครับ คือจุดที่น่าสนใจแล้วก็เป็นหัวใจสำคัญของเรื่องนี้เลย ข้อมูลจากเกาหลีใต้เนี่ยมันชี้ชัดเลยครับว่า ถึงแม้จำนวนเคสที่วินิจฉัยเจอจะพุ่งสูงปรี๊ดเลยนะ แต่ว่าอัตราการเสียชีวิตจากมะเร็งต่อมไทรอยด์กลับไม่ได้ลดลงเลยครับ
โห จริงเหรอคะ ไม่ลดลงเลย
ครับยังคงที่เท่า ๆเดิม นั่นก็หมายความว่าไอ้โปรแกรมคัดกรองที่ดูเหมือนจะหาคนเจอเยอะแยะเนี่ย สุดท้ายแล้วมันกลับไม่ได้ช่วยให้คนตายจากโรคนี้ลดลงเลยครับ
โอ้โห น่าทึ่งมากค่ะ แล้วในแง่ของการรักษาล่ะคะ เปลี่ยนแปลงไปเยอะไหมคะ
เปลี่ยนเยอะเลยครับ ชัดเจนมากจำนวนการผ่าตัดต่อมไทรอยด์นี่เพิ่มขึ้นแบบโอ้โหถล่มทลายเลย จากประมาณ หนึ่งพัน เคสในปี สองพันหนึ่ง กลายเป็นราวๆ หมื่นหนึ่งพัน เคสในปี สองพันสิบสอง ครับ
หมื่นกว่าเคส
ใช่ครับ แต่ย้ำอีกทีนะครับ การผ่าตัดที่เพิ่มขึ้นมหาศาลขนาดนี้เนี่ยไม่ได้ส่งผลอะไรเลย ต่ออัตราการรอดชีวิตโดยรวมจากมะเร็งชนิดนี้
แปลว่า การผ่าตัดนับหมื่นหมื่นเคสนั้นน่ะ ส่วนใหญ่อาจจะไม่จำเป็นเลยเหรอคะ มันเหมือนกับว่าเรากำลัง เอ่อรักษาสิ่งที่ไม่ต้องรักษาหรือเปล่าคะ แล้วประโยชน์จริง ๆ มันอยู่ตรงไหนกันแน่
ใช่เลยครับ ประเด็นนั้นเลยครับ ข้อสรุปจากผู้เชี่ยวชาญหลาย ๆ ท่านก็คือ การผ่าตัดจำนวนมากเนี่ยอาจจะเข้าข่ายการรักษาที่ไม่จำเป็น หรือ unnecessary treatment เพราะว่ามะเร็งต่อมไทรอยด์หลายชนิดที่เจอจากการคัดกรองเนี่ยมันเป็นชนิดที่โตช้ามาก ๆ ครับ หรือบางทีอาจจะไม่โตขึ้นเลยตลอดชีวิตของผู้ป่วยก็ได้ ที่เขาเรียกว่า indolent cancers นะครับ
อ๋อ มะเร็งชนิดสงบสงบเหรอคะ
ครับผม การที่เราไปตรวจเจอแล้วรีบผ่าตัดออกไปเนี่ย มันไม่ได้ช่วยยืดอายุหรือเพิ่มคุณภาพชีวิตอะไรเลย แต่กลับทำให้ผู้ป่วยต้องไปเสี่ยงกับการผ่าตัดโดยไม่จำเป็นแทน เช่นเสียงแหบ กลืนลำบาก ติดเชื้อ เลือดออก หรือต้องกินยาฮอร์โมนไปตลอดชีวิต นี่แหละครับตัวอย่างคลาสสิกเลยของการวินิจฉัยเกินจำเป็น หรือ overdiagnosis ที่มันนำไปสู่การรักษาเกินจำเป็น ซึ่งอาจจะอันตรายมากกว่าประโยชน์นะครับ ตรงกับแนวคิดที่ว่าส่วนที่ดีที่สุดคือส่วนที่ไม่มีเลย บางทีการรักษาที่ดีที่สุดในเคสแบบนี้คือการไม่ต้องทำอะไรเลยครับ
โอ้โห เข้าใจชัดเจนเลยค่ะ เป็นกรณีศึกษาที่แบบทรงพลังมาก ๆ เลยนะคะ ว่าการตรวจเยอะไม่ได้ดีเสมอไปจริง ๆ ทีนี้มาดูอีกเรื่องหนึ่งค่ะ ที่กำลังฮิตกันมากเลยโดยเฉพาะในกลุ่มคนที่แบบใส่ใจสุขภาพมากๆๆๆคือการสแกน M R I ทั่วร่างกาย หรือ full body M R I scans ค่ะ
อ๋อ ครับครับ
แต่กะเบื้องหลังมันก็ฟังดูดีนะคะ คือสแกนให้หมดเลย จะได้เจออะไรผิดปกติตั้งแต่เนิ่นๆ ก่อนที่มันจะสายเกินแก้
ใช่ครับ หลักการมันฟังดูน่าดึงดูดใจมาก ใครๆก็อยากรู้เนอะว่าร่างกายเรามีอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า แต่ในทางปฏิบัติแล้วเนี่ย อืม มันก็มีอีกด้านที่ต้องคิดดีๆเหมือนกันครับ
ใช่เลยค่ะ เพราะถึงแม้ว่า M R I อาจจะช่วยให้เราเจอเอ่อมะเร็งร้ายที่ซ่อนอยู่ได้จริงๆอะนะ แต่โอกาสที่เราจะไปเจออย่างอื่นนะคะ ที่เราไม่ได้ตั้งใจจะหาแล้วมันอาจจะไม่ได้อันตรายอะไรเลย ก็มีสูงเหมือนกัน
ครับ สิ่งเหล่านี้ทางการแพทย์เขาเรียกว่า สิ่งที่ตรวจพบโดยบังเอิญหรือ incidental findings ครับ
Incidental findings
ครับ หมายถึงความผิดปกติอะไรก็ตามที่ตรวจเจอจากการสแกน ไม่ว่าจะเป็น ซี ที หรือ เอ็ม อาร์ ไอ ที่มันไม่เกี่ยวกับเหตุผลหลักที่เรามาสแกนตั้งแต่แรก แล้วมันเจอบ่อยกว่าที่คิดนะครับ ประมาณกันว่าราวๆ ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ของการทำ ซี ที หรือ เอ็ม อาร์ ไอ เนี่ยอาจจะเจอไอ้เจ้าสิ่งเหล่านี้ได้ครับ
ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์เยอะเหมือนกันนะคะ ขอยกตัวอย่างให้เห็นภาพหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ สมมติว่ามีคนไข้ไปทำ ซี ที สแกนเพื่อจะดูแคลเซียมในหลอดเลือดหัวใจ coronary calcium scan นะครับ แต่คุณหมอที่อ่านผลดันไปสังเกตเห็นเอ่อก้อนเล็กๆ ที่ปอดเข้าโดยบังเอิญ
อ๋อ
ไอ้ก้อนที่ปอดมาแหละครับ คือ incidental finding ทีนี้ปัญหามันคือพอเจอแบบนี้แล้วเนี่ย มันมักจะนำไปสู่สิ่งที่เรียกว่า วงจรการดูแลที่ตามมา หรือ cascade of care
Cascade of Care วงจรการดูแล
ครับ คือพอเจอแล้วมันเพิกเฉยไม่ได้ไงครับ คุณหมอก็ต้องแนะนำให้ตรวจเพิ่ม อาจจะเริ่มจาก ซี ที ปอดซ้ำเพื่อติดตามขนาด หรือไปทำ พี อี ที scan หรืออาจจะถึงขั้นต้องตัดชิ้นเนื้อหรือ biopsy ซึ่งแต่ละขั้นตอนนี้มันก็มีความเสี่ยง มีค่าใช้จ่าย มีความกังวลเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แล้วบางทีการตรวจเพิ่มพวกนี้ก็อาจจะไปเจออย่างอื่นอีกวนไปเรื่อยๆ เป็นวงจรเลยครับ
มีงานวิจัยชิ้นหนึ่งที่น่าสนใจมากค่ะ เขาศึกษาคน สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า คนที่ไปทำสแกนหาคราบพลักในหลอดเลือดหัวใจเนี่ย พบว่ามีถึง แปดสิบเอ็ด คน หรือเกือบเกือบสิบแปดเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ ที่เจอก้อนเล็กๆ ในปอดโดยบังเอิญ ประเด็นสำคัญคือสุดท้ายแล้วนะคะ ไม่มีใครเลยใน แปดสิบเอ็ด คนนี้ที่เป็นมะเร็งปอดจริง ๆ ค่ะ
โอ้โห ไม่มีเลย
ไม่มีเลยค่ะ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือบางคนในกลุ่มนี้ก็ต้องไปผ่านกระบวนการตรวจเพิ่มที่ไม่จำเป็นอย่างที่ว่าเมื่อกี้เช่น การตัดชิ้นเนื้อ ซึ่งการทำไบออปซี่เองก็มีความเสี่ยงใช่ไหมคะ ทั้งติดเชื้อเลือดออกปอดรั่วอะไรแบบนี้ มันสะท้อนให้เห็นว่าร่างกายเราเนี่ยอาจจะมีความผิดปกติเล็ก ๆ น้อยๆซ่อนอยู่เยอะแยะเลย ซึ่งส่วนใหญ่มันอาจจะไม่เคยทำอันตรายอะไรกับเราเลยตลอดชีวิต ถ้าไม่ไปตรวจก็ไม่รู้ แล้วการไปเจอมันอาจจะนำไปสู่เรื่องวุ่นวายโดยไม่จำเป็น
ใช่เลยครับ นั่นคือความเสี่ยงที่สำคัญมากของการสแกนแบบไม่เจาะจงอย่าง Full Body เอ็ม อาร์ ไอ แม้บางครั้งอาจจะโชคดีเจอมะเร็งร้ายจริง ๆ ก็ตาม แต่บ่อยครั้งกว่านั้นเนี่ย สิ่งที่เจออาจจะเป็นมะเร็งชนิดที่โตช้ามากๆ แบบกรณีต่อมไทรอยด์หรือเป็นแค่ความผิดปกติที่ไม่ใช่มะเร็งเลย แต่การเจอมันก็ทำให้เราต้องเข้าสู่ cascade of care อยู่ดี ไอ้ตรรกะที่ว่าตรวจก่อนรู้ก่อนปลอดภัยกว่าเนี่ย มันเลยอาจจะไม่จริงเสมอไปครับ ความตั้งใจดีที่อยากป้องกันอันตราย อาจจะกลายเป็นสร้างอันตรายซะเองจากการตรวจการรักษาที่ตามมาโดยไม่จำเป็น
แล้วมีองค์กรผู้เชี่ยวชาญเขามีความเห็นเรื่อง Full Body เอ็ม อาร์ ไอ นี้ยังไงบ้างคะ
มีครับ อย่าง American College of Radiology หรือ เอ ซี อาร์ ซึ่งเป็นองค์กรใหญ่ของรังสีแพทย์ในอเมริกาเนี่ย เขาเคยออกแถลงการณ์มาตั้งแต่ปี สองพันสาม แล้วนะครับ นานแล้วนะ ว่าตอนนั้นเนี่ยยังไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่มันหนักแน่นพอจะบอกว่า การทำ full body scan ในคนทั่วไปที่ไม่มีอาการ ไม่มีปัจจัยเสี่ยงชัดเจนเนี่ย มันจะคุ้มค่าหรือช่วยยืดอายุได้จริง เขายังกังวลด้วยซ้ำว่าการสแกนแบบนี้มีแนวโน้มสูงมากที่จะไปเจอสิ่งผิดปกติที่ไม่จำเพาะเจาะจงเยอะแยะไปหมด ซึ่งสุดท้ายอาจจะไม่ได้ทำให้สุขภาพดีขึ้น แต่กลับทำให้เกิดการตรวจติดตาม การทำหัตถการที่ไม่จำเป็น แล้วก็ค่าใช้จ่ายสูงๆตามมา
อืม แต่ก็เข้าใจได้เลยนะคะว่าทำไมคนถึงอยากทำ ถึงจะรู้ข้อมูลแบบนี้ สมมุติหมอบอกว่า เออ เจอจุดผิดปกติเล็ก ๆ ที่ตับอ่อนนะคะ โอกาสเป็นมะเร็งน้อยมากๆมากๆเลย แต่ก็บอกไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์โอ้โห ใครล่ะคะจะนอนตาหลับ ส่วนใหญ่ก็คงยอมตรวจเพิ่มให้มันรู้เรื่องไปเลยใช่ไหมคะ ปัจจัยทางจิตวิทยามันแรงมากจริง ๆ นะคะ
ถูกต้องเลยครับ ความกลัว ความไม่แน่นอนเนี่ย มันเป็นสิ่งที่รับมือยากมากจริง ๆ ครับ ซึ่งมันก็ทำให้เราง่ายที่จะตกลงไปในวงจรการดูแลที่ว่าแม้จะรู้ถึงความเสี่ยงก็ตาม
นอกจากเรื่องสแกนแล้ว มีตัวอย่างอื่นๆอีกไหมคะ ที่การตรวจคัดกรองเชิงรุกมากๆเนี่ยอาจจะเป็นปัญหาได้
อีกตัวอย่างที่ชัดเจนเลยก็คือ การคัดกรองมะเร็งต่อมลูกหมากครับ โดยการตรวจเลือดที่เรียกว่า พี เอส เอ พี เอส เอ
อ๋อ มะเร็งต่อมลูกหมาก อันนี้พบบ่อยในผู้ชายสูงวัยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ พบบ่อยมากจริง ๆ ครับ แต่ประเด็นคือมีผู้ชายจำนวนมากเลยที่เป็นมะเร็งต่อมลูกหมาก โดยที่มะเร็งนั้นมันเป็นชนิดที่โตช้ามากหรือ indolent แล้วมันก็ไม่เคยแสดงอาการ ไม่เคยก่อปัญหาอะไรเลยตลอดชีวิต ถ้าไม่ได้ไปตรวจ พี เอส เอ ก็อาจจะไม่รู้ตัวว่าเป็นเลยครับ คล้ายๆมะเร็งต่อมไทรอยด์อีกแล้ว แต่ถ้าไปตรวจเจอ พี เอส เอ สูง แล้วก็ไปตรวจต่อด้วยการตัดชิ้นเนื้อหรือ biopsy ซึ่งก็มีความเสี่ยงของมันเองนะครับ แล้ววินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งขึ้นมา การรักษามันก็มีหลายทางเลือก ผ่าตัดฉายรังสี แต่การรักษาพวกเนี้ยมันมีความเสี่ยงที่จะเกิดผลข้างเคียงที่กระทบคุณภาพชีวิตมาก ๆ เลย เช่น ภาวะหย่อนสมรรถภาพทางเพศ หรือ อี ดี หรือการกลั้นปัสสาวะไม่อยู่
โห ฟังดูน่ากลัวเหมือนกันนะคะ แล้วคำแนะนำทางการแพทย์เรื่อง พี เอส เอ ล่ะคะ เขาว่ายังไงบ้าง
เรื่องนี้ก็ถกเถียงกันเยอะครับ แต่ว่า ยู เอส Preventive Services Task Force หรือ ยู เอส พี เอส ที เอฟ ที่เป็นคณะทำงานอิสระที่ประเมินเรื่องบริการป้องกันโรคในอเมริกาเนี่ย เขาให้ข้อสรุปไว้นะครับว่าสำหรับผู้ชายอายุ ห้าสิบห้าถึงหกสิบเก้า ปี การตรวจคัดกรอง พี เอส เอ เป็นประจำเนี่ย มันมีประโยชน์ที่เป็นไปได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้นเอง small potential benefit ในการลดการเสียชีวิตจากมะเร็งต่อมลูกหมาก แต่กลับมีความเสี่ยงที่จะเกิดอันตรายที่สำคัญ หรือ significant potential harms จากการวินิจฉัยเกินจำเป็น และการรักษาที่ตามมา ดังนั้นคำแนะนำหลักๆ เลยเน้นไปที่การตัดสินใจร่วมกันครับ shared decision making
การตัดสินใจร่วมกัน
ครับ ระหว่างคุณหมอกับคนไข้แต่ละคนเลย ต้องคุยกันละเอียดถึงข้อดีข้อเสีย ชั่งน้ำหนักประโยชน์ความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นเฉพาะบุคคล ก่อนที่จะตัดสินใจว่าว่าจะตรวจดีหรือไม่ตรวจดี
เข้าใจเลยค่ะ มันไม่ใช่เรื่องง่าย ๆ เลย ต้องคิดเยอะมาก แล้วพวกการตรวจเลือดเยอะๆอะค่ะ ที่คลินิกชะลอวัยเขาชอบเสนอเป็นแพ็กเกจ บางทีเป็นร้อยๆ รายการเลย มันจำเป็นแค่ไหนอะคะ
นั่นก็เป็นอีกประเด็นที่น่าสนใจครับ การตรวจแล็บจำนวนมหาศาลที่เขาเสนอมาเนี่ย บางรายการก็สำคัญทางคลินิกจริง ๆ นะครับ มีหลักฐานชัดเจน เช่นการตรวจระดับไขมันในเลือด โดยเฉพาะ แอล ดี แอล คอเลสเตอรอล หรืออาจจะรวม ApoB ด้วย เพราะมีข้อมูลเยอะมากที่เชื่อมโยงค่าพวกนี้กับความเสี่ยงโรคหัวใจและหลอดเลือด แล้วที่สำคัญคือผลตรวจพวกนี้มันจัดการได้ actionable อะครับ
จัดการได้
คือถ้าเจอว่าสูงผิดปกติ เรามีวิธีรักษา มีวิธีปรับพฤติกรรมที่มันได้ผลจริงในการลดความเสี่ยงครับ
อ๋อค่ะ แต่ก็คงมีอีกหลายรายการที่อาจจะไม่ได้จำเป็นขนาดนั้น
เป็นไปได้มากครับ หลายรายการอาจจะยังไม่มีความหมายทางคลินิกที่ชัดเจน หรือยังไม่มีข้อมูลพอว่าถ้าผลมันผิดปกติเล็กน้อย เราต้องทำอะไรกับมัน หรือบางทีอาจจะเป็นแค่การตลาด ให้ดูว่าแพ็กเกจมันครอบคลุมคุ้มค่า ตัวอย่างที่อาจจะดูสุดโต่งหน่อย ที่ดรสแตนฟิลด์พูดถึง ก็คือกระแสการกรองไมโครพลาสติกออกจากเลือดนะครับ
ฮะ กรองไมโครพลาสติกออกจากเลือดเหรอคะ
ครับ มีคลินิกในลอนดอนคิดค่าบริการสูงถึงประมาณหมื่นปอนด์เลยนะครับ
หมื่นปอนด์
ครับ ครับทั้งที่ปัจจุบันเนี่ยเรายังไม่รู้แน่ชัดเลยด้วยซ้ำว่าไมโครพลาสติกในเลือดระดับไหน ถึงจะส่งผลเสียต่อสุขภาพอย่างมีนัยสำคัญ และที่สำคัญกว่านั้นคือ ยังไม่มีหลักฐานที่น่าเชื่อถือเลยว่า ไอกระบวนการกรองที่ว่าเนี่ยมันได้ผลจริงในระยะยาวไหม หรือมันปลอดภัยแค่ไหน แถมยังมีความย้อนแย้งนิด ๆ ด้วยนะครับว่า ไออุปกรณ์ที่ใช้กรองเลือดเอง ก็อาจจะมีส่วนประกอบที่เป็นพลาสติกเหมือนกัน
โอ้โห ฟังดูเหมือนแบบไล่ตามแก้ปัญหาที่เรายังไม่เข้าใจดีพอ ด้วยวิธีที่ก็ยังไม่รู้ว่าได้ผลไหม แถมแพงมากๆอีกนะคะ
ใช่เลยครับ มันเป็นตัวอย่างของการที่เราอาจจะสิ้นเปลืองทรัพยากร ทั้งเงิน เวลา ความกังวลใจ ไปกับสิ่งที่ยังไม่แน่นอนเลยครับว่าจะให้ประโยชน์จริงหรือเปล่า
คือเราผิดพลาดได้สองทางเลย ทางหนึ่งคือดูแลสุขภาพน้อยเกินไป คือพลาดการตรวจที่จำเป็นที่มีประโยชน์จริง ๆ เช่น ไม่ยอมไปส่องกล้องตรวจมะเร็งลำไส้ใหญ่ตามคำแนะนำ กับอีกทางคือดูแลสุขภาพมากเกินไป คือไปตรวจเชิงรุกมากเกินจำเป็นในตอนที่เราไม่มีอาการอะไรเลย ซึ่งอาจจะนำไปสู่ผลเสียอย่างที่เราคุยกันมา ดูเหมือนว่าคนส่วนใหญ่จะเข้าใจตรรกะของน้อยเกินไปได้ง่ายกว่านะคะ แต่ตรรกะของมากเกินไปเนี่ยมันแบบสวนทางกับความรู้สึกนิดนึงนะคะ
ประเด็นนี้สำคัญมากครับ เพราะมันท้าทายความคิดที่ฝังหัวเรามานานเลยว่า รู้มากดีกว่าไม่รู้ หรือป้องกันไว้ก่อนดีกว่าแก้ แต่จากตัวอย่างต่างๆ โดยเฉพาะเคสเกาหลีใต้นั่น ชัดเจนมากครับว่า บางครั้งการตรวจที่ดีที่สุด คือการไม่ตรวจ และการรักษาที่ดีที่สุด ก็คือการหลีกเลี่ยงการรักษาที่ไม่จำเป็นคำถามสำคัญมันเลยอยู่ที่ว่า แล้วเราจะหาจุดสมดุลที่เหมาะสมได้ยังไง เราจะใช้หลักฐานทางวิทยาศาสตร์ มาช่วยตัดสินใจเรื่องที่มันซับซ้อนพวกนี้ได้ยังไง เพื่อไม่ให้เราตกไปในหลุมพรางของการดูแลมากเกินไป หรือน้อยเกินไปครับ
แล้วมีแนวทางหรือหลักการอะไรที่พอจะยึดถือได้ไหมคะในการตัดสินใจเรื่องพวกนี้
แนวทางที่น่าจะปลอดภัยและมีเหตุผลที่สุดนะครับ คือการอิงตามแนวปฏิบัติ หรือ guidelines ที่ออกมาจากองค์กรผู้เชี่ยวชาญที่น่าเชื่อถือและเป็นกลางครับ องค์กรเหล่านี้เช่น American Cancer Society หรือ U S P S T F ที่เราพูดถึงไปเนี่ย เขาจะรวบรวม วิเคราะห์ สังเคราะห์ข้อมูลจากการวิจัยเยอะแยะเลย เพื่อประเมินว่าการตรวจคัดกรองโรคอะไรบ้างที่มีหลักฐานชัดเจนว่ามีประโยชน์มากกว่าความเสี่ยง แล้วควรทำในคนกลุ่มไหน อายุเท่าไหร่ บ่อยแค่ไหน อย่างเช่น การคัดกรองมะเร็งเต้านมด้วยแมมโมแกรม มะเร็งลำไส้ใหญ่ด้วยการส่องกล้องหรือวิธีอื่น มะเร็งปากมดลูก หรือมะเร็งปอดในกลุ่มเสี่ยงสูง เช่นคนที่สูบบุหรี่จัดมานานอะไรแบบนี้ครับ
อ๋อ ยึดตามแนวปฏิบัติที่มีหลักฐานรองรับเป็นหลัก แล้วนอกเหนือจากมะเร็งล่ะคะ การตรวจเลือดทั่วไปควรจะเน้นอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
สำหรับคนทั่วไปที่ไม่มีโรคประจำตัวนะครับ การตรวจเลือดที่มักจะแนะนำและมีหลักฐานสนับสนุนชัดเจน ก็คือการตรวจระดับไขมันในเลือด โดยเฉพาะ แอล ดี แอล คอเลสเตอรอลหรืออาจจะรวม เอ โป บี อย่างที่บอกไป เพราะมันสัมพันธ์กับโรคหัวใจและหลอดเลือดโดยตรง แล้วเราก็มีวิธีจัดการกับมันได้ คือ actionable ส่วนการตรวจอื่น ๆจำนวนมาก ๆ เนี่ย ควรจะพิจารณาตามปัจจัยเสี่ยงส่วนบุคคล ประวัติครอบครัว โดยปรึกษาคุณหมอที่ให้ข้อมูลรอบด้าน ครับ ไม่ใช่แค่สั่งตรวจทุกอย่างตามแพ็กเกจ
แสดงว่ากุญแจสำคัญคือการตั้งคำถาม แล้วก็ใช้ความสงสัยเชิงวิทยาศาสตร์เข้าช่วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับการตรวจคัดกรองใหม่ๆ หรือที่ยังไม่มีหลักฐานรองรับชัดเจน โดยเฉพาะตอนที่เราไม่มีอาการผิดปกติอะไรเลย จุดนี้คือจุดที่ต้องระวังมากที่สุดใช่ไหมคะ ที่จะไล่ตกเป็นเหยื่อของการตลาด หรือความเชื่อผิดๆว่า ยิ่งตรวจเยอะยิ่งดี
มากกว่าความเสี่ยงสำหรับคนแบบเรา หรือถ้าเกิดเจออะไรผิดปกติเล็กน้อยขึ้นมา ต้องทำอะไรต่อ แล้วไอ้สิ่งที่จะทำต่อน่ะ มันเสี่ยงแค่ไหน อันนี้สำคัญมากครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนที่เราแข็งแรงดี ไม่มีอาการอะไรเลย เพราะนั่นคือสถานการณ์ที่ความเสี่ยงของการวินิจฉัยและรักษาเกินจำเป็น มันจะสูงที่สุดครับ
สรุปจากการเจาะลึกข้อมูลชุดนี้ของเราวันนี้นะคะก็คือ แม้ว่าเทคโนโลยีทางการแพทย์จะก้าวหน้าไปไกลทำให้เราตรวจหาอะไรต่างๆ ในร่างกายได้ละเอียดขึ้นมากๆเลย แต่การตรวจมากขึ้นมันไม่ได้เท่ากับสุขภาพที่ดีขึ้นเสมอไปนะคะ บางครั้งมันอาจจะนำเราไปสู่เส้นทางของผลเสีย ค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น แล้วก็ความวิตกกังวลที่มาบั่นทอนคุณภาพชีวิตเราอีก สิ่งสำคัญอาจจะไม่ใช่การพยายามไล่ล่าหาความผิดปกติทุกอย่างที่เป็นไปได้นะคะ แต่อาจจะเป็นการกลับมาให้ความสำคัญกับการคัดกรองที่มีหลักฐานรองรับ ว่ามันคุ้มค่าจริง ๆ ควบคู่ไปกับการดูแลปัจจัยพื้นฐานที่เรารู้อยู่แล้วล่ะค่ะว่าส่งผลต่อสุขภาพและอายุขัยอย่างมาก เช่น เรื่องอาหาร การออกกำลังกาย การนอนหลับ การจัดการความเครียด ซึ่งพวกนี้ไม่ต้องใช้เทคโนโลยีซับซ้อนอะไรเลยเนอะ
ใช่เลยครับ แล้วก็อาจจะขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดต่อยอดนิดหนึ่งนะครับว่า บางทีเป้าหมายของการมีอายุยืนยาวอย่างมีคุณภาพ หรือ health span over lifespan เนี่ย อาจจะไม่ได้อยู่ที่การพยายามตรวจจับทุกความเสี่ยงกำจัดทุกความผิดปกติเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่เป็นไปได้ แต่อาจจะอยู่ที่การสร้างความแข็งแกร่ง ความยืดหยุ่นหรือ resilience ให้กับร่างกายและจิตใจ ผ่านวิถีชีวิตที่ส่งเสริมสุขภาพตามหลักฐานที่มี แล้วก็ใช้ข้อมูลจากการตรวจทางการแพทย์อย่างชาญฉลาด เพื่อประกอบการตัดสินใจที่ซับซ้อน โดยเข้าใจถึงประโยชน์และความเสี่ยงที่แท้จริง มากกว่าจะปล่อยให้ความกลัวหรือกระแสสังคมชี้นำเราไป หรืออีกมุมหนึ่งการที่เรามุ่งเน้นไปที่ตัวเลขผลตรวจเชิงปริมาณเหล่านี้มากเกินไป มันกำลังเบี่ยงเบนความสนใจของเราไปจากมิติอื่น ๆ ของสุขภาพที่มันเป็นองค์รวม หรือเป็นเชิงคุณภาพมากกว่าหรือเปล่าครับ
โอ้โห เป็นประเด็นที่น่าคิดต่อยอดมาก ๆ เลยค่ะ ขอบคุณสำหรับข้อมูลเชิงลึก แล้วก็การคุยกันที่เปิดมุมมองใหม่ ๆ ในวันนี้นะคะ
ยินดีครับ
แล้วก็ขอบคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยค่ะ ที่ร่วมเดินทางสำรวจข้อมูลชุดนี้ไปกับเรา หวังว่าจะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจเรื่องสุขภาพของทุกท่านนะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ